ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม BMW Series 5 F10 อีกหนึ่งคันนะครับ รถคันนี้ได้เข้ามาทำการติดตั้งตัวชุดจอตรงรุ่น Android เป็นสเปคตัวท็อปสุดนะครับ ปีโมเดล 2020 ครับ แล้วก็ใส่กล้องมองหลังเป็นของ QCam ที่เป็นกล้องหลังที่มีคุณภาพสูงสุดในบรรดารถยุโรปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ กล้องด้านหลังนะครับ ที่ถูกติดตั้งเข้าไปนะครับ จะตำแหน่งตรงนี้ นะครับ คือถ้าไม่สังเกตเนี่ยก็จะแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ นี่นะครับตำแหน่งที่ติดตั้งกล้องเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในกันต่อนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนจอเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ช่วงนี้รถจะเข้ามาทำการติดตั้งค่อนข้างเยอะ นะครับสำหรับตัวจอตรงรุ่น Android นะครับ หน้าเมนูเดิมโรงงานเห็นไหมครับว่าชัดขึ้นนะครับ ข้อมูลเดิมต่างๆ ที่เราเคยใช้งานได้ใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดนะครับเนี่ยครับ หลังจากที่เราติดตั้งเข้าไปแล้ว no fault นะครับ ไม่มีสิ่งผิดปกตินะครับ จากนั้นเนี่ย เราแตะ touch screen หน้าใหม่จะปรากฏขึ้นมานะครับ อย่างที่ผมเรียนไปหลาย ๆ คลิปนะครับว่าการที่เราเห็นหน้าที่เป็นหน้าเมนูแบบนี้นะครับ BM จะเรียกว่าเป็น NBT Evo ID7 ไม่ได้แปลว่า จอที่มีหน้าเมนูแบบนี้จะเหมือนกันทั้งหมดในตลาดนะครับ สเปคที่เราสั่งเข้ามาเนี่ยเป็นสเปคตัวท็อปสุดในตลาดนะครับ การแสดงผลที่เราเห็นเนี่ยตัวจอด้านในเนี่ย เราใช้ของ LG นะครับ ทางโรงงาน LG เป็นคนป้อนสายการผลิตเฉพาะตัวการแสดงผลตัวนี้เข้ามาที่โรงงานในการประกอบ ตัวจอตัวนี้ขึ้นมานะครับ resolution 1920 x 720 นะครับ สังเกตได้เลยจะมีคำว่า HD ด้านบนนะครับ การใช้งานเพียงแค่เราปล่อยสัญญาณ Personal Hotspot เข้าไปนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ย เราจะโหลดแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ย เราโหลดเข้ามาเก็บได้เลยนะครับ จะอยู่ในหมวดของหน้าแอปตรงนี้นะครับ แอปพลิเคชันที่ผมโหลดมาให้ก็จะมี Google Map นะครับ มี YouTube มี Netflix นะครับ มีดูทีวีออนไลน์ มี Spotify มี Joox ต่างๆ พวกนี้นะครับ YouTube ครับ เราสามารถปรับความละเอียดเห็นไหมฮะ 720 ได้เลยนะครับ ภาพก็จะคมชัดแจ๋วนะครับ ตัวจอที่อยู่ในปี 2019 เนี่ยยังเป็น 480 อยู่นะครับ เราขยายได้นะฮะ
จำอะไรได้บ้างไหม
เนี่ยเห็นไหมฮะ
เกี่ยวกับฉัน
อันนี้จะเป็นในส่วนของ YouTube นะครับNetflix เข้าได้เล่นได้จริงๆนะครับ นี่นะครับ หลายๆท่านติดตั้งที่อื่นมาเล่น Netflix ไม่ได้นะครับ เราเพียงแค่ sign in account เราเข้าไปก็จบละนะฮะ ถัดมาGoogle Map นะครับ นี่นะครับ ก็ระบุสถานที่ที่อยู่ณปัจจุบันนะครับ แผนที่ตัวคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ คีย์บอร์ดภาษาไทย แสดงผลหมด สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ย เราสามารถที่จะแสดงผลแอปพลิเคชัน 2 แอปพลิเคชัน เนี่ยครับ ให้เล่นพร้อมกันได้ นำทางก็อยู่ซ้ายนะครับ เล่น YouTube ก็อยู่ขวานะครับ เสียงก็ดีนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้เลยนะครับ
ฟ้าเห็นเป็นหมอกขาว
เนี่ยนะฮะ
ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวเหมือนกับเธอ
ถ้าไม่ต้องการละก็สไลด์ออกนะครับ ถัดมาดูทีวีออนไลน์นะครับ เนี่ยครับช่อง 3 ไลฟ์สดอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้น จะสังเกตได้เลยว่าภาพชัดแจ๋วเลย เพราะคุณภาพภาพตัวนี้เนี่ย ตัวจอตัวนี้เนี่ยคุณภาพภาพละเอียดจริงๆครับ เราได้ลิขสิทธิ์คนเดียวในการทำสเปคตัวนี้นะครับ พวก JOOX Spotify ต่างๆ เนี่ย ต้อง sign in account เราเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็พวก dashboard นะครับ เป็น My Digital นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเร่งเครื่อง รอบเครื่องก็ปรากฏขึ้นให้เราเห็นนะครับ ตอนนี้ผมเปิดประตูฝั่งคนขับ จะเห็นได้ว่าสถานะตรงนี้เนี่ย เปิดประตูออกนะครับ ผมปิดก็ปิดกลับเข้ามานะครับ ลำดับสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังนะครับผมเข้าเกียร์ถอย ภาพกล้องก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับจะมีทั้ง PDC sensor อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ตัวเส้นเนี่ยหักเลี้ยวตามการหักเลี้ยวพวงมาลัย อยู่ทางด้านขวาพร้อมกับตัวกล้องนะครับก็คือ PAS function นั่นเองนะครับ เราเข้าเกียร์ P นะครับ พอเวลารถเคลื่อนที่ไปแป๊บหนึ่งภาพก็จะตัดกลับมาสิ่งที่เราเล่นค้างไว้อยู่ก่อนที่เราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ ระบบทั้งหมดของเจ้าตัว F10 นะครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมขอจบรีวิว F10 คันนี้นะครับซีรีส์5ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับขอบคุณครับ